วัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พบกับบ่าวตุ๊กชาแนลครับ มาดูเจ้าเขียวหล่อครับ เขียวปักตอนนี้ พร้อมสดสมบูรณ์แล้วนะครับ เขียว บรรยากาศครับวันหยุดวันเสาร์ครับ
ตัวนี้มันน่าจะได้ออกตั้งนานแล้วนี่ก็ปากมันยังไม่หายปาก
โอ้ ครับ หล่อครับ
ผมไม่รู้ว่า
ไอ้เทาเทาโทโบ อันนี้ ที่วัดทิพย์หนึ่งเที่ยวครับ หมื่นพันครับ สดดีอยู่ อันนี้ว่าจะออกอาทิตย์เนี้ย
ออกที่นี่เลยปากมันยังไม่หาย
เนาะ เจ้าสาโทโบนะครับ สาโทโบนี่ก็ หนุ่มสามสี่เที่ยวครับ อ่ะสวัสดีครับ
โอ้ ขับวินมอเตอร์ไซค์มึงไม่กลัวลูกค้าด้วยนะนะ
หนุ่มสามสี่เที่ยว
โอ้ เดินยังไปแล้วเจ้าบุเลย
สดครับสดมากครับ
การเข้ามา
เจ้าเขียวเขียวหล่อครับ เขียวหล่อ
แม่งน้องเขายังสวยเลยว่ะ
โทโบครับ
นี่น่าจะพา
อันนี้ เดี๋ยวครับ รูปหล่อประจำซุ้มครับ งานก็ทำวินก็ขับครับไก่ก็ตีอาชีพมหัศจรรย์
อีนั่น อีนั่นจะพาไปเย็ดดีกว่า
<laughs>
ได้ไลน์มาอีกโทรมาตีสองตีสามโอ้ โหไปแล้วสภาพไม่ไหวกินเบียร์ครับพี่แชมป์ก็หมดเกือบยี่สิบขวด
เท่าหล่อครับ
ถ้าซิไม่ไหวบอกโทรมาหาพี่ด้วยนะ
บายวิ่งมาเลยเดี๋ยวนะจีบมันเลยใช่ไหมบายน้องพี่เกยังไม่เยอะ
ใคร
เมาด้วยผมนี่เลย
ไม่อุ้มมาเลยวะวัน
อีโต๊ะข้างล่างก็อีโต๊ะข้างหลังก็จับคุยจับอะไรผมอยู่นั่นเลยโอ้จนขอลายเว้ยอยากยึดขนาดนั้นเลย ว่าจะสนองอยู่เมื่อคืนแม่งเมาขับรถไปไม่ไหวเฉย กองชัดเลย
เออใช่เลย เทาโทโบครับ นี่เทาโทโบ
สวยนะพี่น้อง
อืม สวย มีสง่าราศี
พูดแล้วน้องพี่เก๋แม่งตัวจริงน่ารักขาวมากเลย
อ่ะ
คนขอถ่ายรูปบานนะดูดิ หนักก็ดาราอีกว่า
เราไม่บอกว่าถ่ายทำไมแฟนผมแฟนผมอืม ตลอด
ผมจับมือมันอยู่นั่นแหละเพื่อนมันจับนะ
<laughs>